Good morning มันเรียงลำดับจากใหญ่ไปเล็กด้วย
เออใช่
<laughs>
ไม่ลองเจอ
น่ารักมากเลย นี่วันนี้เรามา hiking Cowboy Trail Good morning พี่โบ
Good morning ค่ะ
นี่จ้ะ มา Cowboy Trail ที่เก่าเวลาใหม่ อากาศเย็นๆนะ ดูสิควันพวยพุ่ง วันนี้แค่เบาๆเราเลือก trail นี้เพราะว่าเราจะอยู่กลางแดด แล้วก็ กรุบกริบออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย มาเร็วมาอย่างเร็วเลยข้างหลัง ไปไปไป
<laughs> มากันเร็วมาก
ใช่ เราขวางทางเขา
อ่ะเดี๋ยวเขาก็มาแล้วนี่
ใช่
เลี้ยวเข้า
เขาเลี้ยวเข้าตรงนี้ โอเค ไหนดูซิเราเจออะไร
ไม่เคยเห็นขึ้นมาขนาดนี้เลย ตาดีนะนี่
ไหนอะ ในกล้องหาไม่เจอ
เอา
อ๋อเห็นละ
เงาอยู่ไงอ๋อ
นี่เราเจออะไร เราเจอฝูงนกกระทา ตัวอ้วนมาก
อืม
เฮ้ย ใช่ Quail เหรอเนี่ย
เออ
อ้วนมากๆ มาเป็นครอบครัวเลยจ้า
อืม ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ไหมอ้วนมาก อ้วนอ้วนบึกเลยค่ะ อุ้ยน่ารัก Quail ค่ะ Quail ฝูงนกกระทา
ทุกทีไม่เคยเห็นขึ้นมาสูงขนาดนี้
ใช่ ทุกที่เราเห็นที่ใกล้มาเนาะ
อืม
อ้วนมาก ๆ เลยอะ ครอบครัวใหญ่แล้วแก่แล้วด้วย แล้วก็อ้วนมากด้วย
ทุยทุย ทุยมาก
น่ากินแต่อาจจะหนังเหนียวนะจ๊ะเพราะแก่ <laughs> น่ารักมาก
ชี้ชี้
อุ๊ยมาแล้วมาแล้วมาอีกตัวหนึ่ง อุ๊ยมาอีกเพียบเลยพี่โบ
เอามาจากไหนกันเนี่ย นี่มาทั้งวิลเลจนี่โอ้ยตัวสุดท้ายก็จะวิ่งเลย เฮ้ยไม่รอกูเลย
รอด้วย
ส่งเสียงกัน รอด้วยรอด้วย ตัวสุดท้าย
วิ่งตามทันไหม น่ารักมากเลย ได้ยินเสียงด้วยวันนี้
อือฮึ สุดท้ายแล้ว
อ้วนมาก
ทุยมากว่ะเหอะ มาจากไหนกันนะเธอ
โคตรน่ารักเลยอ่ะ ที่สนามหญ้าหลังบ้านนะก็มีมานะ แต่ไม่ใหญ่เท่านี้
ตัวผอมนะ
ใช่เป็นแบบผอมๆธรรมดา แต่นี่อ้วนมากเลยน่าจะสมบูรณ์มาก เก่งมากๆวิ่งดูดีเต็มเลยอ่ะ เต็มเลย ดีใจด้วยนะแสดงว่าการกินอุดมสมบูรณ์อยู่
กระพือปีกกระพือปีก มันบินใช่ไหมเนี่ยนกกระทาเนี่ย
มันไม่ได้บินสูงนะพี่โบมันแค่กระพือปีกดึบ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 แล้วก็บิน